สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเด็กชาย6 ขวบแอบขับรถพาน้อง3 ขวบไปซื้อของเล่นสุดท้ายไปไม่ถึงไหนงานเข้าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์สุดอึ้งในเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียหลังเด็กชายวัย6 ขวบต้องการพาน้องชายวัย3 ขวบออกไปซื้อของเล่นจึงตัดสินใจแอบขับรถของพ่อแม่ออกจากบ้านมากลางดึกสุดท้ายไปไม่ถึงไหนงานเข้าเต็มๆโดยรายงานระบุว่าหลังจากที่เด็กชายขับรถไปประมาณ2 กิโลเมตรก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟแต่เคราะห์ดีที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่คางและน้องชายของเขาก็ปลอดภัยดีในขณะที่สภาพรถด้านหน้าพังเสียหายยับเยินซึ่งผู้โพสต์เผยอีกว่าเขาขับรถไล่ตามรถเก๋งคันดังกล่าวเพราะคนขับรถขับเฉียดรถของเขาและคิดว่าเมาแล้วขับจึงขับไล่ล่าตามมากระทั่งรถเกิดเสียหลักชนเสาไฟเขาก็ต้องตกใจอย่างแรงเมื่อเห็นว่าคนขับรถคันดังกล่าวคือเด็กชายซึ่งเด็กชายคนนี้บอกว่าเขาต้องการไปร้านค้าและซื้อรถของเล่นสีดำคันหนึ่งทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองลังกาวีเปิดเผยว่าทางตำรวจจราจรได้รับแจ้งอุบัติเหตุในช่วงกลางดึกของคืนดังกล่าวและได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากสอบสวนเด็กชายผู้ก่อเหตุได้รับสารภาพว่าตนขับรถออกมาจากบ้านโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ซึ่งเขาหนีออกมาขณะที่พ่อแม่ของพวกเขากำลังนอนหลับและแม่อยู่ในห้องน้ำสุดท้ายขับรถออกมาได้เพียงไม่นานก่อนจะชนกับข้างทางที่จุดเกิดเหตุดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ